และนี่คือ สาม สิ่งถ้ารู้ก่อนอายุ สามสิบ เราจะเป็นคนที่โชคดีมาก เราต้องเริ่มต้นดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเอง อย่าให้ช้าไปกว่านี้ ตอนอายุ ยี่สิบ กว่าๆทุกคนนะน่าจะใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนตอนคนอายุ สามสิบ เวลาที่เราทำงาน เราก็จะทำงานเต็มที่ถูกไหม และเวลาที่เราดื่มเราปาร์ตี้เราก็จะเต็มที่เหมือนกัน แต่ในวัย สามสิบ ถ้าทุกคนยังใช้ชีวิตเต็มที่แบบนั้น เราจะแย่มากๆลองนึกดูนะคะ สำหรับคนที่ดื่มหนักกลับเช้า ร่างกายของเราเนี่ยมันจะถดถอยไปเรื่อยๆ และอีกประมาณ ห้า ปีข้างหน้าโรคต่างๆก็จะเริ่มถามหา เพราะว่าวัย ยี่สิบ กว่าๆเนี่ยเราได้ทำลายร่างกายเราไปเยอะมาก ทั้งนอนดึกทั้งดื่มหนัก แต่เรายังกลับตัวทันนะคะ ในวัยใกล้จะ สามสิบ เนี่ยเราไม่ได้บอกให้ทุกคนงดเที่ยวนะ เราแค่ให้ทุกคนเนี่ยเลือกวันเที่ยว เช่นถ้าเราปาร์ตี้อาทิตย์หนึ่งมี ห้า ครั้ง ก็จะเหลือแค่ครั้งถึง สอง ครั้งก็ได้ เริ่มจากการลดละ เดี๋ยวมันจะเลิกได้เอง อันนี้เราลองให้ทุกคนปรับพฤติกรรมชีวิตในวัยใกล้ สามสิบ จะบอกว่าถ้ายิ่งรู้เร็วนะคะ สุขภาพของเราก็จะยิ่งแข็งแรงไวขึ้น ข้อสอง อย่าเสียเวลาให้กับคนที่ไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวเรา ในวัยใกล้ สามสิบ เนี่ย คุณจะเป็นผู้ใหญ่มากพอที่จะกล้าปฏิเสธคนอื่นได้ เคยไหมตอนวัยรุ่น เราไม่สามารถที่จะปฏิเสธคนอื่นได้ หรือถ้าปฏิเสธได้เราก็จะรู้สึกไม่สบายใจ พอเรารู้จักคุณค่าของตัวเองแล้วเนี่ย รู้ว่าเราต้องทำอะไร เวลาของเราทำเพื่ออะไร และทำเพื่อใคร เราจะเป็นคนที่กล้าปฏิเสธคนที่เอาเปรียบเวลาของเรา เราอยากจะบอกคนที่วัยใกล้ สามสิบ คือเราไม่ต้องลดคุณค่าของตัวเองเพื่อให้ใครๆเขาพอใจ ถ้าเราไม่อยากทำสิ่งนั้นจริงๆ เราต้องฝึกปฏิเสธคนให้เป็น เราอยากจะบอกว่าช่วงวัยนี้แหละค่ะ ที่เราสามารถคัดกรองคนที่เกรงใจเรา หรือคนที่มักจะเอาเปรียบเราได้ พอมันผ่านประสบการณ์เยอะๆเนี่ย เราจะเข้าใจเองว่าจุดประสงค์ของคนที่เข้ามาให้เราช่วยเหลือ หรือจุดประสงค์ของคนอื่นที่มารบกวนเรา เขามีจุดประสงค์อะไรกันแน่ และเขาเข้ามาเพื่อขอความช่วยเหลือจริงๆ หรือว่าคนนั้นเขาเห็นแก่ตัว ดังนั้นไม่ต้องเสียเวลาที่จะมาเกรงใจคนเหล่านี้นะคะข้อสาม อย่าลืมให้ความสำคัญกับครอบครัวหรือคนที่เรารัก รู้ไหมว่าเวลาที่เราอายุ สามสิบ แล้วเนี่ย ตอนที่เรากำลังเติบโต คนข้างหลังเรากำลังร่วงโรย เราไม่รู้หรอกว่าพรุ่งนี้เราจะได้ตื่นขึ้นมาเจอกับพวกเขาอีกหรือเปล่า เราแค่ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ใช้เวลาทุกนาทีที่มีค่า กับครอบครัวของเรา กับคนที่เรารัก และวัยประมาณ สามสิบ นี่แหละ ที่เป็นช่วงที่ห่างเหินกับครอบครัวมากที่สุด บางคนต้องออกจากบ้านเพื่อที่จะทำมาหากิน บางคนก็สร้างเนื้อสร้างตัว บางคนก็มีครอบครัว เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากเสียใจทีหลัง โอ้รู้งี้น่าจะไปหาเขาก่อน โอ้รู้งี้ ถ้ารู้ว่าต้องจากกันฉันจะไปหาเธอก่อน เราจะไม่มีคำนี้ในชีวิตและเราจะไม่เสียใจไปตลอดชีวิต จงจำไว้คำว่าเดี๋ยวก่อนไม่มีอยู่จริง และนี่ก็คือ สาม สิ่งที่ถ้าเรารู้ก่อนวัย สามสิบ มันจะโชคดีมาก เพราะเราจะกลับตัวทัน และเราจะพัฒนาตัวเองได้ไปไกลกว่าเดิม และที่สำคัญเราจะไม่ลืมรักตัวเอง เห็นคุณค่าตัวเอง และเห็นคุณค่าของครอบครัวคนรอบข้าง หรือคนรักของเราอย่างแน่นอน และที่สำคัญที่สุดเราสามารถที่จะกล้าปฏิเสธคนที่เข้ามาเอารัดเอาเปรียบเราได้ อย่างที่ไม่รู้สึกผิดเลยแหละ ถ้าวันนี้เรายังทำไม่ได้ อย่ากดดันตัวเองค่ะ เราแค่ค่อยๆฝึกกันไป ไม่มีใครทำได้มาตั้งแต่เกิด แต่ก็ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะทำไม่ได้ และขอให้ทุกคนมีความสุขกับการพัฒนาตัวเองไปทุกๆวัน วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาดู เข้ามาแชร์ เข้ามาคอมเมนต์กัน เป็นกำลังใจให้กัน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ